สวัสดีค่ะ พบกับบอนสีชลลี่ style นะคะ วันนี้ชลลี่จะมาเปิดตู้นะคะ แบ่งปันบอนสีราคาถูกๆนะคะ ต้นละ 100 บาท 50 บาทก็มีนะคะ อันนี้นะคะ ก่อนจะไปชลลี่พามาส่องวันศุกร์ก่อน วันศุกร์ที่เพิ่งผสมไปนะคะ เพิ่งผสมไปน่าจะติดแน่นอนต้นนี้ สุดยอดจริงนะคะ สวยมากนะคะ วันศุกร์ คือชลลี่วันนั้นอ่ะผสมตอนกลางคืนนะคะ พอกลางวันอยากให้แบบว่า พี่ๆนะคะ เห็นสีสันของวันศุกร์ มันสวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆ ดูสีคือแบบดีสวยมากนะคะ แล้วก็ชลลี่มีดอกด้วยนะคะกำลังจะแตกฝักก็คือเป็นใบกลม ใบกลมแบบสีเขียวแหละ แต่น้องขายาวเนาะเนี่ยมันมีความลายอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็มีศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์เนี่ย ดอกคือแบบใหญ่มากนะคะ ใครที่แบบอยากจองแบบเมล็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักชลลี่มาได้นะ ก็ทักชลลี่มาได้นะคะ หลังไมค์นะคะ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ หรือโทรมาเลยก็ได้นะคะ เบอร์โทรชลลี่ก็แปะไว้ เดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ให้นะทุกคน จริงๆเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์คือเบอร์เดียวกันนะคะ โทรมาได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมพัก พักฝักนะคะ พักคุณแม่ๆไว้แถวๆนี้นะคะ แล้วก็ต้นอื่นๆนะจ๊ะ สวยมากวันคือชลลี่แบบว่ารอวันศุกร์นี้มากๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าพอมันเป็นดอกจริงๆ แล้วเราก็หาเกสรแบบว่าไม่ทัน เราก็เลยเอาผสมกับต้นนั้นแหละ ศิลานักปราชญ์นะคะ <laughs> มีศิลานักปราชญ์ก็ผสมกันนะคะ อาชลลี่พาไปเปิดตู้อีกตู้หนึ่งก่อน ตู้นี้ดีกว่าพี่ๆชลลี่มี ว่านอะไรนะ จังหวัดศรีสะเกษนะ จังหวัดศรีสะเกษทุกคน ตู้มันก็จะแบบพังๆ นี่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ รอยหนอนกิน อันนี้กำลังมา หน่อนี้กำลังมา คือมันเป็นแยกหน่อแบบหน่อเขี้ยวนะคะ ทุกคน อันนี้คือต้นแม่เขาแบบใหญ่ๆ ต้นแม่เขาใหญ่ๆ แต่ว่าเขาโดนแบบ มันขึ้นเชื้อราแล้วมันยุบไปเลยนะคะ อันนี้กำลังจะฟื้นนะคะ กำลังจะฟื้น เดี๋ยวชลลี่พาไป ตู้อื่นเลยนะคะ ของเล่นเยอะมาก แล้วก็อันนี้ผสมไปเหมือนกันติดไหมเนาะ น่าจะติดแหละ อันนี้ออกเป็นสีส้มๆนะ ส้มๆ มีชายชนนะคะ ใครสนใจชายชนก็ทักได้นะคะ ตัวนี้ชลลี่ให้150ส่งฟรีนะจ๊ะ ชายชนต้นนี้คือไปลุ้นเอานะคะ มันก็อาจจะออกแบบ เนี่ย สีแดงมันกำลังมานะคะ สีแดงมันกำลังมานะคะ แต่ต้นที่เราแยกหน่อ นี่คือแยกหน่อนะคะ แยกหน่อมาคือแบบแดง แดงชัดนะคะ มีต้นนี้ อันนี้ติดแล้วมั้งอันนี้ผสมตัวเองนะคะเพราะว่า รีบแบบ มาผสมตอนที่มันฟูแล้วอ่ะเกสรมันฟูก็เลยเอาเคาะใส่นะคะอันนี้คือตัวอย่างที่เราปล่อยให้เกสรมันฟูแล้วก็ผสมตัวเองนะคะก็ปรากฏว่าติดเฉยนะคะทุกคนติดนะคะเนี่ยติดนะคะ แต่บางทีอ่ะพอมันเหนียวตรงนี้แล้วมันจะไม่ค่อยติดนะคะ อันนี้รวยล้นฟ้านะจ๊ะ อันนี้พี่รวยล้นฟ้านะคะอันนี้คือมุม จูลี่คือย้ายออกมาจากมันไม่สามารถอยู่ตู้ได้ไหวนะคะทุกคนก็เลยย้ายออกมาเลี้ยงข้างนอกนะคะ ก็จะมีแบบว่าขันซื้อขันมาลองอีกทีนึงนะคะ ตู้เราก็โล่งๆแล้วแหละเพราะว่าจูลี่ย้ายออกมาต้นใหญ่ไว้ข้างนอกแล้วล่ะ ดูสิ ต้นนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้จอมแล้วนะเพราะว่า มีเจ้าจักรพรรดิออกหน่อยอีกแล้วทุกคนมีใครอยากได้ไหม เจ้าจักรพรรดิชลลี่ขายให้ถูกๆแบบ150นะหน่อนี้นะ หน่อนี้นะ150นะคะ เดี๋ยวแคะให้ นะคะเนี่ยลายของเขานะคะนี่คือเจ้าจักรพรรดินะคะทุกคน มี อันนี้ก็น่าจะเป็นหน่อไหมหรือไม่ใช่ไม่ใช่หน่อค่ะทุกคน อันนี้มีหน่อแหละชลลี่ว่านี้มีหน่ออยู่นะคะ แต่ยังไม่แยกเพราะว่าเผื่อเขาจะเป็นดอกนะคะ ต้นนี้คือต้น สีมงกุฎนะคะตอนเด็กๆเขามาแบบโคตรเขียวนะคะแล้วก็แบบชมพูกัดสวยมากๆนะคะตอนเป็นสาวนี่โคตรสวยเลยเนี่ยสีเป็นแบบนี้เลยชมพูสวยมาก นะคะต้นนั้นได้มาจาก บอนสีบ้านสิงห์นะคือลายเลยทุกคนสวยมาก ตั้งฟอร์มนี่ไปตั้งฟอร์มนะต้นนี้คือสวยมากนะคะสวยสวยชอบ เราก็ไปสวนคนอื่นก็แบบ แบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รีบปิด ลายตาหน่อยนะทุกคน ไม่ได้เปิดตู้ไว้ ตู้นี้คือมีอะไรเอ่ยนะคะตู้นี้ชลลี่ปล่อยอยู่นะใครอยากได้ มัคควานรังสรรค์ มัคควานรังสรรค์อ่ะชลลี่มีเยอะมากเลยนะคะทุกคนคือแบบพอผ่าแล้วมันได้ออกเยอะเยอะมากๆนะคะ ใครรับเนี่ยชลลี่ให้150 บาทรวมส่งเลยนะมัคควานรังสรรค์นะคะ มัคควานรังสรรค์คือสวยมากนะคะแล้วก็จะมีต้นนี้คือเป็นต้นสะโพกใหญ่ๆนะคะ มันก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะชลลี่ให้100 บาทนะจ๊ะต้นนี้100 บาทนะคะ100 บาทนะคะ อันไหนที่ราคาแบบ100 บาทลงมาอย่างเงี้ยค่ะชลลี่ขอคิดค่าส่งนะคะพี่ๆ ถ้าแบบ150หรือแบบต้นที่150 200อะไรเงี้ยชลลี่ขอ ไม่มีค่าส่งนะจ๊ะ ต้นนี้ก็100นะคะเป็นใบที่แบบว่าสะโพกแบบใหญ่ๆมันก็ไม่ถึงกับกลมแล้วมันมีเม็ดสีสวยมากนะคะมีเม็ดสีสวยมากนะคะใครที่ชอบสีสันออกแนวแบบพวก พวกพัทยาพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีประมาณนี้นะคะคือสวยมากๆนะคะ100 บาทนะจ๊ะต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้คือใหญ่บึ้มๆเลยอ่ะ มันเกิดจากอะไรหรือเปล่ามันมีหน่อด้วย2หน่อนะคะต้นนี้ใครรับคือสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆใครรับชลี่ให้หน่อนี้ไปทั้งหมดเลยนะคะ250ส่งฟรีเลยต้นนี้นะคะแคปมาได้เลยแล้วมันมีหน่ออีก2หน่อคือแบบกำลังสวยมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าแบบ เก็บดีไหมอ่ะ ไม่เป็นไรถ้าใครแบบสนใจก็250ส่งฟรีนะคะต้นนี้มันมีหน่ออีก คือมี3ต้นนะทุกคนอ่ะมี3ต้นนะคะต้นนี้มี3ต้น นะคะ ชลี่แบ่งปันแหละเนาะเพราะว่ามันมีเยอะ ทุกคนดิฉันภูมิใจเสนอต้นนี้มากๆผีเสื้อแบบผีเสื้อจริงๆเด้อ เนี่ยมันเป็นผีเสื้อแบบผีเสื้อจริงๆผีเสื้อมากๆเลยอ่ะ คือแบบจริงๆมันกอต้นใหญ่กว่านี้นะคะทุกคนแต่ว่าชลี่ตัดใบออกไงเพราะว่ามันแบบ มันเป็นใบเก้งก้างนิดนึงแล้วเพิ่งย้ายกระถางใหม่นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ขายนะคะพี่ๆเอามาให้ดูเฉยๆ ต้นนี้สีขาวแล้วก็เป็นใบสีชมพูสวยมากองคุลิมานนะคะทุกคน องคุลิมานคือสวยมากๆค่ะ องคุลิมานคือแบบสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆนี่ ใครที่ชอบสายดำอ่ะสายเป็นแบบ สาย dark นะคะกระดูกนี่คือแบบดำเมี่ยมเลยนะคะพี่ๆกระดูกขององคุลิมานเนี่ยคือเขาดำเมี่ยมเลยเนาะแล้วก็สีออกแดงแล้วก็กระดูกสีดำ สวยมากคือมันฟื้นมันเพิ่งฟื้นอ่ะทุกคนมันตายไปประมาณปีหนึ่ง <laughs> คือกว่าจะแบบประคบประหงมให้มันกลับมาได้ขนาดนี้นะคะคือแบบใช้เวลาเยอะมากนะคะองคุลิมานนะคะ ต้องได้มีใบไผ่แบบแปลกๆอย่างนี้ด้วยนะทุกคนแบบ ไผ่จริงอ่ะใครไม่ไผ่ใครว่าไม่ไผ่นะคะ ไผ่แล้วก็แบบลู่ลมด้วยทุกคน <laughs> ไผ่ลู่ลมด้วยถ้ามีลมนี้คือไปตามลมเลยจ้ะ ไผ่แบบลู่ลมนะจ๊ะ แล้วก็นี่ส่วนนี้ก็จะมีใบแบบนี้เยอะคืออันนี้คือเป็นลูกไม้ล็อตแรกๆที่มันเป็นใบกลมนะคะทุกคนมันเป็นใบกลมแล้วมันก็จะใบใหญ่มากนะคะมันก็จะใหญ่ใบใหญ่มาก สวยมากๆอะพี่ๆคือต้นนี้คือแบบมีหน่อไหม น่าจะมีหน่อนะคะแต่แค่หน่อให้แต่ว่าจริงๆชลลี่จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะเพราะว่าสีมันดีนะคะแล้วมันเป็นใบใหญ่ด้วยเอาไปผสมมันน่าจะสวยนะคะ ต้นนี้ก็ชอบใบแบบนี้เพราะว่ามันสีเหมือนวันศุกร์ชลลี่ชอบแบบสีแบบวันศุกร์อะ แล้วก็ต้นนี้ใครว่าเขียวใครว่าเขียวแล้วไม่สวย เขียวแล้วสวยมากๆเลยนะคะทุกคนมันเป็นเขียวแบบ ลายๆนะคะนี่ ต้นนี้จะเอาไปให้พี่ ที่รู้จักคนนึง นะคะพี่เขาขอไว้มันเป็นลูกยูเรนัสละค่ะยูเรนัสอะชลี่ได้ไม่เยอะยูเรนัสหรือยูเรนัสแหละแล้วว่ามันสีมันกัดออกเป็นสีเขียวนะมีไม่กี่ต้น แต่มันก็เป็นสีเขียวก็ไม่เป็นไรมันก็สวยอีกแบบนึงนะคะต้นนั้นก็สวยมันเป็นใบกลมเป็นใบกลมแล้วก็สวยมากนะคะ อีกต้นนี้ที่ชมชลลี่กำลังลุ้นนะคะก็คือต้นนี้ <laughs> มันมีปลาคาร์ฟด้วยทุกคนมันเป็นลายปลาคาร์ฟแล้วสวยไหม อันนี้ก็ลูกยูเรนัสนะลูกยูเรนัสนะคะแล้วมันเป็นใบห่อเนาะ คือมันขายาวมากอะจูลี่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกกว่าจะตั้งฟอร์มนะคะต้นนี้สวย นะคะเดี๋ยวพาไปดูอีกตู้ต่อไป เราไม่มีอะไรเราก็วนตู้ที่บ้านอย่างนี้แหละค่ะพี่ๆกลับไปกลับมา เดี๋ยวจะไปโชว์ต้นที่เรารักๆมา เราไม่ค่อยชอบไม้แบบไม้ด่างจริงมันก็สวยแหละแต่ว่าเราชอบไม้ที่มันเป็นสีแบบ นะ นี่นะคะ นี่ชนิดสีเขียวเขียวนี้สวยนะมันเป็นด่างมาแล้วนะทุกคน มันเป็นลายมาแล้วนะเนี่ย มันก็ไม่ถึงกับปลาคาร์ฟหรอกแต่มันก็ลายเป็นลายแบบออก เขียวขาวๆอ่ะสวยนะคะ นี่ใบนี้ก็สวย ใครอยากดูตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรียกซับเนาะทุกคนแดดมันไม่ถึงหรือเปล่านะคะสีมันก็จะจืดๆนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วชลี่ว่าก็สวยนะคะ เจ้าพญานาหมื่นชลี่คือแบบ รีบตัดใบทิ้ง <laughs> ให้มันนี่มันเพิ่งจะตั้งลำใหม่นะคะนี่สีกำลังมา แดดไม่ค่อยถึงอ่ะพี่ๆจังหวัดนราธิวาสคือแบบอยู่อย่างเงี้ยเลยค่ะอยู่ซื้อมาแบบต้นเท่านี้นะคะ กำลังจะไอ้นี่แล้วต้นลูกไม้ที่ชลี่ชอบที่สุดก็คือเป็นสไตล์นี้นะคะ ชลี่ว่าจะตั้งฟอร์มอ่ะตั้งทันหรือเปล่าไม่รู้นะคะเนี่ยถ้ามันไม่เป็นดอกก่อนนะคะ นี่ แล้วใบมันเป็นแบบนี้ใบมันสวยมากนะคะเขาเรียกว่าสีแบบสีเปิดนะคะ มันเป็นสีเปิดแล้วแบบ สวยชลี่ชอบไม้ทรงนี้นะทุกคน แล้วไม้ทรงนี้ มันจะค่อนข้างจะแบบ แต่ทุกคนนึกภาพถ้าเราค้ำนะค้ำแล้วมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะสวยมากเลยอะแต่เราจะทันได้ไปแบบ ตั้งฟอร์มอะไรกับเขาไหมเพราะว่า กลัวมันจะเป็นดอกอะเพราะว่าปกติมันจะดอกดีมากนะคะเพราะว่าเราใช้ดินแบบดีนะคะแล้วก็ดอกมาไวมากนะคะทุกคนดินจากสวนวิทาวีนะคะพี่ๆดินจากสวนวิทาวีคือดินดีมากนะคะ แล้วก็ต้นนี้ชลลี่ชอบมากต้นนี้นะคะลายกำลังมาแล้วก็ออกหน้าแบบประมาณนี้นะคะกัดสีกำลังมา นาง สวหะหรือเปล่าวะจำไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นไม้แบบ มีชื่อละค่ะ นางอะไรสักอย่างนี่แหละ นางหรือไก่ น่าจะนางละค่ะ สีบุรีรัมย์นะคะ ไปพาอ้อมไปทางโน้น พริกกับเกลือที่บ้านชลลี่เยอะมากเลยนะแล้วมันแตกหน่อแตกหน่อแตกหน่อเยอะ ลูกนี้คือลูกน่าจะเป็นลูกพวกแบบเจ้าปอแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ๆ เนี่ย มันลายสวยมากเลยอ่ะ ถ้ามีใคร นาง สวาหาคุณแม่ <laughs> แม่กำนันบอกนางสวาหา <laughs> นี่จำไม่ได้อันนี้นะคะต้นนี้คือแบบสวยมากลายกำลังมานะ ถ้าใครมารับเนี่ยมาอุ้มไปเลยชลลี่ปล่อยอยู่นะต้นเนี้ยหรือจะเก็บดี หรือจะเก็บดีต้นนี้คือแบบสวยนะคะทุกคน สวยมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่แบบชลลี่ซื้อเมล็ดเขามานะคะซื้อเมล็ดเขามาแล้ว เขากำลังจะแบบ ลายเขากำลังมาเนี่ยพี่ดู คือแบบมันสวย ใบก็น่าจะกลมหรือผีเสื้อก็ไม่รู้เพราะว่ามันไม่ค่อยเท่ากันนะพี่ๆมันไม่ค่อยเท่ากันนะคะเนี่ย แต่ว่าต้นนี้รับรองเรียกว่าจะสวยอยู่นะจะสวยอยู่นะ แต่ว่าก็ขายหมดทุกต้นนะทุกคน ขายอยู่ตาม แล้วต้นที่ยูรี่ชอบรักที่สุดก็คือต้นนี้นะคะ ซื้อมาใบเท่าสองนี้นะคะอันนี้เขาชื่อว่าวิมานรักนะคะวิมานรักคือเวลาสีเขากัดมาเขาจะออกเป็นสีส้ม เป็นสีส้มแล้วชลลี่แบบ รักมากต้นนี้ ชอบเพราะว่าเห็นที่สวนนะคะแอดมีแล้วทีนี้ก็เลยแบบ รอแบบแตกหน่อไม่ไหวนะคะก็เลยเห็นแบบช่วงนี้ราคาบอนมันไม่แพงมากอะไรเงี้ย เราก็เลยจัดมาตอนเล็กๆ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 นะคะตอนนี้มันสวยมากแล้วเนี่ย วิมานรักนะจ๊ะ วิมานรักแล้วก็ไม่ได้มี ต้นนี้นะคะทุกคน เขาเรียกศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์คือซื้อมาอันนี้คือเป็นหน่อต้นที่มีหน่ออ่ะคือต้นแม่เขาคือกำลังตั้งท้องอยู่นะคะแล้วก็ต้นนี้เนี่ย มันด่างมาแล้วมันลายมาแล้วค่ะทุกคนดู คือเชอรี่คิดว่ามันจะไม่ลายแล้วเพราะว่ามันจะเป็นสีแบบนี้ตลอดเลยแต่ว่าเขาออกหน่อมาแล้วมันก็ลายมาแล้วนะคะ ลายมาแล้วสวย อันนี้วิรัญญานะคะบอนกาบ แต่ว่าสีกำลังมาแหละ สียังไม่มา สียังไม่มานะคะ อันนี้ลูกเจ้าปอแก้วค่ะพี่ๆ ปอแก้วกับยูเรนัสแต่มันออกมาแบบนี้ ปอแก้วกับยูเรนัสมันออกมาแบบนี้นะ แต่มันสวยมากๆอ่ะมันสวยเด้อ มันออกเป็นแบบกระดูกดำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปอแก้วยูเรนัส ดาวศุกร์นะคะเพราะว่าดาวศุกร์เขามีความเป็น dark dark นะคะอันนี้คือได้ครบเลยเรียกว่าเขาได้ครบเลย ยูเรนัสก็มีความเป็นเม็ดนะคะ ยูเรนัสก็มีความเป็นเม็ดแล้วก็ปอแก้วก็มีความ ด่างๆริ้วๆแบบนี้เนาะส่วนดาวศุกร์คือเขามี dark ไงนี่ dark เลยสวยมากตัวนี้ชลลี่แบบจะเก็บ มันสวยแต่ว่ามันก็หุ่นนางแบบนะคะ บอนที่บ้านชลลี่อ่ะคือนางแบบทุกต้นเลยเพราะว่าแดดมันไม่ถึง ตัวนี้คือใบกลมสวยสวยนะคะก็เราก็เก็บแต่สีเขียวเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราลุ้นสีเขียวไว้เราไม่ลุ้นมันด่างนะคะ นี่เขาว่าอะไรกันนะเกี่ยวกับนพเก้านะได้ยินแว่วๆมา ก็มีกับเขาอยู่นะคะ สียังไม่กัดเท่าไหร่นะคะ สียังไม่กัดเท่าไหร่ตัวนี้สวยมากๆนะคะพี่ให้ทายว่าต้นนี้คืออะไรทำไมเราซื้อมาก็ไม่รู้ มันชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละตอนซื้อมาเราก็ว่าเราจะลุ้นให้มันเป็นสีเนาะเรื่องอะไรเนี่ย หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมเดี๋ยวไป search ดูก่อนว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงหรือมันเป็นแบบนี้แหละสีออก แบบเหลืองๆแล้วก็กระดูกสีดำหรือเปล่า นะคะ มานอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าเบี้ยเบี้ยเบี้ยนะคะยังไม่มีกระถางหมดนะคะ เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนกระถางทุกคนแต่ว่าเราก็ดูอยู่ว่าตู้เราจะใส่ยังไงเพราะว่าตู้มันแบบ ก็เลยจะมาแบ่งปันพี่ๆราคาถูกนะคะ มา เลยเริ่มแล้วนะจ๊ะมา ต้นนี้นะคะ ใครรับอ่ะดูเอานะว่ามันจะมีความแบบยังไงนะคะก็ไปลุ้นเอานะคะลูกเนี่ยน่าจะเป็นลูกไม้หมดอะค่ะชลลี่จำชื่อไม่ได้นะคะว่ามันจะเป็นลูกไม้ พ่อแม่มันก็น่าจะลูกไม้นะคะอันนี้ออกจะเป็นสีส้มๆนิดนึงนะคะถ้าอย่างนี้ชลลี่ให้50 บาทนะคะ50 บาท50 บาทเนี่ยแต่ขอคิดค่าส่งนะคะต้นละ50ต้นต่อไป10 บาทนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะรับแบบ 3-4 ต้นขึ้นไปนะคะพี่ๆอันนี้คือ50 บาทนะคะต้นเล็กๆนะคะ นี่ ต้นเล็กๆ50 บาทนะคะ หรือใครจะทักมาหลังไมค์ทีหลังก็ได้นะคะพี่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไซส์นี้คือ50 บาทนะคะ50 บาทนะคะ มันมีต้นใบกลมต้นหนึ่ง มีใบกลมต้นหนึ่งนะทุกคนไปลุ้นเพราะว่าแดดที่เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะแดดที่สวนมันไม่ค่อยดีแล้วก็เดี๋ยวชลลี่เปลี่ยนดินให้ดินมันเป็นเลนละ นะคะอันนี้คือใบกลมคือแบบ ต้นนี้ใครรับชลลี่ให้350ส่งฟรีนะคะเป็นใบกลมแล้วก็คิดว่าถ้าไปเจอแดดดีๆเนี่ยมันมีความจะลายแน่ๆนะคะมันมีลายแน่ๆเพราะว่ามันเป็นลูกยูเรนัสนะคะสีกำลังมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น150 150นะคะ กอนี้คือสวยมากๆเลย ถ้าใครรับจะไม่ให้ นี่ คือแบบเป็นฟอร์มกอมีอยู่2ต้นนะใครรับต้นนี้100 บาทนะคะ อันนี้100 บาทสวยมากๆนะคะ มันจะมีอันนี้ด้วยทุกคนดู คือตัวนี้มีไม้ไม่ค่อยเยอะนะคะไม้เล็กอ่ะมันก็เลยแบบ เอาลง YouTube นี่แหละ ต้นนี้ก็ขายนะใครมันกำลังหน่อกำลังมาแล้วหรือเปล่า มันคืออนาคตมันจะดีแน่นอนนะคะแต่ด้วยความตู้เชอรี่อ่ะมันเป็นตู้แบบ ตู้ที่อยู่มันมีชายคาบ้านด้วยนะทุกคนมันก็เลยแดดมันไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะคะใครรับตัวนี้เชอรี่ให้300ส่งฟรีนะทุกคน สวยอันนี้ลูกแบบพ่อแม่เขาค่อนข้างจะไอ้นี่อยู่ดีอยู่ เพราะบางทีเชอรี่ซื้อแบบเมล็ดแบบเมล็ดแม่พันธุ์มาเลยนะคะทุกคน อันนี้คือแบบ สีกำลังมานะคะเนี่ยสีอยู่ข้างในกำลังจะมาแล้วเป็นสีออกสีขาวเป็น ลักษณะเป็นใบพัด เป็นใบพัดแหละทุกคน แบบใบพัดมันทั้งห่อด้วยมันคือแดดเชอรี่ไม่ดีเนาะมันก็เลยแบบยังไม่เห็นทรงที่มันชัดเจนแต่ว่าถ้าพี่ๆรับเชอรี่ให้ต้นนี้คือขออนุญาตเอาลูกมันออกนะถ้าเอาก็คือให้100เอาลูกมันออก ให้นะคะ มา มีต้นนี้ด้วยนะคะต้นนี้ชลี่ก็ให้100 บาทนะคะทุกคน อันนี้ก็100 บาทค่ะ อันนี้จะต้นใหญ่กว่า50นะทุกคน อันนี้ก็100 บาทค่ะสวยมาก100 บาทนะคะ อันนี้ก็100 บาทนะคะ สีสวยนะคะแคปแล้วทักไลน์ชุลี่มาได้เลยนะคะพี่ๆใครที่สนใจก็แคปแล้วทักไลน์มาได้เลย ทักไลน์มาได้เลยเดี๋ยวชุลี่ให้ไลน์ไว้นะนี่ไลน์ไว้นะ นี่นะคะแล้วก็ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะที่แบบ ต้นแบบเมื่อกี้เลยแต่สีกำลังมานี่คือเป็นใบพัดเหมือนกันนะคะเป็นใบพัดเหมือนกันหูออกหักหักอะ หักไปข้างหลังนะคะแต่สีเขาออกค่อนข้างจะต้องไปลุ้นถ้าแดดดีๆอาจจะสีชมพูมานะคะอาจจะสีเนี่ยชุลี่ว่าชุลี่เคยแบบเห็นไอ้สีอย่างนี้แหละสุดท้ายมันจะลายนะทุกคน มันจะลายนะคะสุดท้ายมันมีโอกาสลายได้นะ มีโอกาสลายได้นะเพราะตอนเด็กมันก็แบบออกสีชมพูเนาะชุลี่มีใบกาบนะคะใบกาบต้นนี้นะคะส่งพร้อมส่งแล้วนะคะสวยมากๆค่ะนี่ น้องกาบน่ารักมากกัดสีแล้ว100 บาทนะคะ100 บาทนะน้องกาบน่ารักมากค่ะ แล้วก็กาบ มีกาบต้นนี้ออกสีแบบ dark ๆนิดนึงพี่ๆ สวยมากๆอ่ะต้นนี้ก็สวยสีออกเข้มกว่าต้นเมื่อกี้นะอันนี้คือบอนกาบนะคะ บอนกาบ100 บาทนะคะแล้วก็จะมีกาบ กาบสีนี้ด้วยนะคะ ส่วนที่ยังไม่กัดสีเนี่ยก็มีไปลุ้นเอานะคะ ถ้าใครรับชลลี่ให้50 บาทนะคะ ที่ยังไม่กัดสีเนี่ย แต่ไม่กัดยังไม่กัดมันก็แปลว่ามันอาจ จะกัดก็ได้นะคะ บางทีชลลี่เห็นมันมีแบบว่ามันก็กัดสีอ่ะ มันก็กัดสีเพิ่มนะคะ มีนะคะ นอกนั้นก็50 บาท ถ้าไซส์เล็กเนี่ยชลลี่ขาย50 บาทนะ ทุกคนไปลุ้นนะคะ เพราะว่าชลลี่มีแบบว่าจะต้องเปลี่ยนกระถางอีกเยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆก็คือแบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันกันนะคะ ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยชลลี่ก็ให้100นะคะ เนี่ยสี พี่ๆเห็นสีนี้ไหม สีนี้ไหม เห็นสีนี้ไหม ดูหลอดนี้มานะเนี่ย หลอดนี้มาแล้วนะ เนี่ย หลอดนี้มันมาแล้ว ดูเอาเด้อ มันก็จะลายๆแบบชมพูมานะคะ เนี่ย คือบางทีอ่ะบอนสีอ่ะตอนเด็กมันจะเป็นสีแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็จะมีความสวยของมันเองนะคะ มีชายชนด้วยนะคะ ชายชนไซส์นี้ ไซส์นี้ใครรับ300ส่งฟรีนะจ๊ะ สีกัดแล้วแน่นอนค่ะ ชายชนต้นนี้300ส่งฟรี นะคะ เอาไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าตู้เราต้องการตู้มากตอนนี้ แล้วก็อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้เป็นใบแบบใบยาวนะคะ ใครที่ชอบฟอร์มแบบนี้คือที่แนะนำเลยใบนี้มันเป็นใบที่เราไปตั้งฟอร์มแล้วสวยมากๆนะคะ ใครที่แบบมีสถานที่มีตู้แบบเลี้ยงสามารถเลี้ยงให้ใบน้องเขาแบบ อันนี้ค่ะ พอดีชลลี่แบบตู้มันอยู่ในบ้านนะทุกคนเนี่ย อยู่ในชายคาบ้านอย่างเงี้ย ทุกคนดู มันแดดไม่ค่อยเต็มที่นะคะ มันแดดไม่ค่อยเต็มที่นะคะ อ่ะ คิดว่าหมดแล้วนะคะพี่ๆ แล้วก็มีต้นนี้ ต้นนี้สวยมากๆ อ่ะ สีคือดีอ่ะ ทุกคนดู สีดีไหม สีดีนะ แล้วก็หูนี่ หูพับมาข้างหลังเลยนะคะ เนี่ย หูหัก พี่ชาพาเรียกหูหักนะคะ นี่ หูหักมาข้างหลัง แล้วก็สีออกเป็นสีเข้มๆด้วยนะคะ ใบพัดนะคะ อันนี้ให้100เดียวจ้า แล้วก็ต้นนี้ใบกลม สีเหมือนเจ้าปอแก้วเลย ไม่ใช่เจ้าปอแก้ว บางแก้ว ไม่ใช่บางแก้ว ลูกทาส แต่ไม่ใช่ลูกทาสนะทุกคน แต่สีมันออกแบบมีเม็ดตรงเนี้ยคือมันสวย นี่ นี่ อันนี้ก็ให้100เดียวจ้ะ100เดียวจ้ะ มาช่วยชลลี่แบบว่าเคลียร์ตู้หน่อยทุกคน ให้แบบราคาถูกๆ ใครที่สนใจยังไงก็ทักมานะ ทักมาหลังไมค์นะคะ นี่มีไม่เยอะหรอก มีแบบเท่านี้ มีไม่เยอะเลยนะคะ นอกนั้นมันก็เป็นตู้แบบแม่พันธุ์แล้วอะค่ะพี่ๆ ตู้แม่พันธุ์แล้ว ไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมนิดนึงนะคะ มุมบอนแบบ นี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นนี้ แล้วก็จะมีต้นเขาเรียกว่าอะไรอะ โหราด่างนะคะ แต่แบบต้นโตมากนะคะ ไม่ค่อยให้ลูกนะ พอมันโต คือตอนเด็กๆมันจะน่ารักมันสวยมากอะโหราด่าง แต่พอมันโตแล้วมันค่อนข้างไม่ค่อยเห็นด่างมันนะคะ สวยนะคะชลลี่ไปแล้วนะคะทุกคน มีอะไรก็ทักทายมาที่ไลน์ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ไลน์บูมด้วยนะคะ พี่ๆ ฝากติดตามไลน์บูมด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะ หรืออยากสอบถามอะไรที่เกี่ยวกับบอนสีเนี่ย ก็ทักไลน์ชลลี่มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ